สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพนรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้จะมา พามาดูรถเก๋งนะฮะ5ประตูนะครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Suzuki นะฮะ SX4 นะครับผมนะราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซิน 1.6 นะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 3,800 นะฮะใครที่สนใจราคาผมให้พิเศษวันนี้เลยนะที่ 187,000 บาทนะครับผมนะไม่ต้องเตรียมเงินมานะฮะเตรียมแค่บัตรประชาชน 1 ใบมาหาเราเท่านั้นเองนะฮะขอแค่ลูกค้าที่มีเครดิตผ่อนปกตินะครับผมนะคันนี้สามารถออกรถใช้บัตรประชาชนแค่ 1 ใบเท่านั้นเองนะฮะเอาไปผ่อนแบบสบายๆเลย 3,800 บาทนะครับผมนะเป็นรถเก๋ง5 ประตูที่อยากจะแนะนำนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับผมนะ สีขาวนะคันนี้นะทรงมันจะออกเป็น SUV นิดนึงนะครับผมนะนี่นะทรงเขาจะออกเป็น SUV นะครับผมนะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายชุดแต่งแล้วนะฮะนี่นะครับผมนะล้อแม็กก็ เป็นล้อแม็กลายเดิมนะแต่ว่าเพิ่มเติมที่สีนะเป็นสีดำด้านสวยๆนะครับ นะฮะ คันนี้มี แหลกหลังคาให้ด้วยนะครับผมนะใครที่ชอบสายแคมปิ้งนะคันนี้ก็ลุยได้เหมือนกันนะครับผมนะสามารถใส่แหลกหลังคาได้สบายๆเลยนะครับผมนะนี่นะฮะด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยนะครับผมนะต้องบอกเลยว่านะครับผมคันนี้หลังคาแข็งแรงมากอันนี้ทำเพื่อให้ใส่เสริมเพิ่มนะฮะสำหรับตัวแหลกหลังคานะฮะมาดูสีนะครับ สีนะฮะจะออกเป็นสีขาวมุกเลยนะครับผมนะแล้วก็ จะมีคิ้วหน้าล้อนะคิ้วท้ายล่างนะครับผมถือว่าเป็นเสน่ห์นะของตัว Suzuki นะฮะ SX4 นะฮะคันนี้ถือว่าลงตัวหน้าตาของเขาก็หล่อเอาการเช่นเดียวกันภายในกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นี่นะครับผม ก็ถือว่าโอเครูปทรงนะฮะรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่ดีไซน์ได้สวยลงตัวนะครับผมนะนี่นะฮะหนุ่มสาววัยรุ่นใครที่ มีรายได้นะฮะประมาณ 15,000นะครับผมคันนี้ซื้อคนเดียวได้นะครับผมเพราะว่าค่างวดอยู่ที่ 3,800 เท่านั้นเองนะ ดูข้างหลัง นะครับ คันนี้นะฮะ สภาพผมให้ผ่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีภายในเครื่องช่วงล่างนะฮะเป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งคันนะครับผมนะใครที่กำลังหารถราคาแสนกว่าบาทอยู่นะฮะสำหรับตัว Suzuki นะฮะ SX4 คันนี้นะผมขอแนะนำเลยนะ โอเคครับมาดูฝาท้ายนะฮะ มีพื้นที่ใส่ของเยอะมากนะฮะแล้วก็ความอเนกประสงค์ของเขานะฮะก็ยังมีแฝงมาด้วยนะฮะเบาะตัวนี้พับได้โอ้กระโดดได้แบบนี้เลยนะครับผมนะนี่นะฮะใส่ของได้เยอะเลยนะครับดูนะฮะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ใช่ว่าได้แค่ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งนั้นก็พับแบบนี้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะพับ คู่พับเดี่ยวได้หมดเลยนะครับผมนะมาเอาไปลูกค้านะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ อ่ะห้องเครื่อง 4ไม่ติดแก๊สนะฮะ สภาพขออนุญาตใช้คำว่าหนึ่งเดียวในรุ่นเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะมาสดสดแบบนี้เลยนะครับมาสดสดแบบนี้เลยนะ ห้องเครื่องคานหน้าเดิมๆสวยๆใสๆนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผม 187,000 บาทนะโทรหาพี่พันธ์ได้เลยนะที่ 081-519-8985 นะฮะแล้วก็ LINE แอดนะครับ เป็น LINE ของที่เต็นท์เลยนะ @WGY080D นะครับรีบมาไปนะฮะ 3,800 บาทต่อเดือนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ